ก่อนนะครับ ค่อยกลับไปหาท่านนะครับ พรุ่งนี้นายกลับไปหาพ่อกับแม่ได้เลยนะ ฉันอนุญาต เอ่อแต่ว่าพรุ่งนี้คุณเซจิจะต้องไปลุยกับแก๊งทานากะนี่ ก็ใช่ แต่ปัญหานี้ฉันเคลียร์เอง งั้นผมจะไปด้วย ตามใจแกแล้วกัน มากันสองคนแบบเนี้ยสนุกแน่ เดี๋ยวฉันจะลุยก่อน บอสแกอยู่ไหนอ๋อเฮ้ยถอยออกมาคาโต้
ครับคุณเซจิ
เฮ้ย